ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะบอกแมงวิธีดูแมงดานะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมีย เขาจะดึงเขาจะดึงดูนะครับ ตัวเมียจะไม่มี อ่าจะไม่มีแข็งๆนะครับ ไม่มีคีบคีบอยู่ตรงด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมทำรูปให้ดูนะครับ แล้วก็อ่าโดยปกติตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ ตัวเมียขนาดจะใหญ่กว่าตัวผู้ ตัวผู้จะมี ตัวผู้จะมีเดือยนะครับ เดือยแข็งๆเป็น อ่าต้องดึงมาดูนะครับ นี่ฮะ จะเป็นแข็งๆด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ มีเขี้ยวแข็งๆ ตัวเมีย อ่ะตัวเมีย ใช้ตะอ่าทอดนะครับ ทอดกิน หรือว่า อ่าใส่ส้มตำอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวเมียใช้ตัวเมีย เพราะว่ากินจะฉุนน้อยกว่าตัวผู้ แต่ถ้าคุณจะเอาไปตำน้ำพริกนะครับ ถ้าจะสั่งไปตำน้ำพริกต้องเป็นตัวผู้ อ่าเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นกลิ่นฉุนกว่านะครับ วิธีดูก็ ง่ายๆอย่างนี้ครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ